สวัสดีครับ เอกกี้ครับ เอกพันธ์จันที Product Specialist ฟอร์ดสระแก้วครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอฟังก์ชันลับๆที่อยู่ในกุญแจรีโมทนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีความพิเศษอย่างไรนะครับ ในกุญแจรีโมทหนึ่งดอกนะครับ พร้อมแล้วไปชมกับผมเลยครับ ไป ฟังก์ชันแรกนะครับ จะเป็นในเรื่องของการตั้งค่าการล็อกประตูสองชั้นนะครับ ในกรณีนี้นะครับ กดปลดล็อก หนึ่งครั้งนะครับ จะเปิดได้แค่บานคนขับบานเดียว บานฝั่งนี้เราจะยังเปิดไม่ได้ หากเราต้องการเปิดทั้งหมดสองบานนะครับ เราให้ทำการกดล็อกและปลดล็อกค้างไว้ให้ไฟด้านข้างติดนะครับ เมื่อปลดล็อกก็จะเปิดได้ นะครับ นี่คือฟังก์ชันที่หนึ่งนะครับ ในการใช้งานของกุญแจนะครับ ฟังก์ชันตัวต่อไปนะครับ เราจะตรวจว่ารถล็อกหรือไม่ล็อกนะครับ การใช้งานก็คือแค่การกดล็อกสองครั้งนะครับ รถจะร้องติดกันหนึ่งครั้ง อันนี้คือการล็อกรถสนิทนะครับ หากเราล็อกรถประตูไม่สนิทนะครับ กดที่ล็อกเหมือนเดิมสองครั้ง รถจะร้องติดกันสองครั้ง อันนี้จะแจ้งว่ารถล็อกไม่สนิทครับ อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งของการตั้งค่า ล็อกประตูสองชั้นและการ ดูว่ารถล็อกหรือไม่ล็อกครับผม ฟังก์ชันต่อไปเป็นอะไรไปชมกันครับ ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันของการระบายกระจก เพียงแค่กดปลดล็อกหนึ่งครั้ง และครั้งที่สองกดค้างไว้ กระจกทั้งสี่บานก็จะเลื่อนลงเพื่อระบายความร้อนออกจากในตัวรถ